ก็จะใส่ไปอันนั้น
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ เอามันไปไหนแล้วอันนี้
เอาเอาสลง
ไปไหนแล้ว
พี่จะเอาสลงไปนุ่งบอก
ไม่ใช่เขาจะเปลี่ยนด
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ลาวัน Channel นะคะ
ู
โอ้เปลี่ยนทำไมสวมทับกางเกงเลย
ตอนนี้ คนมารุม มารุมอ่าร้านแม่คำใสเพราะอะไรแม่คำ
สวมทับกางเกงไปเลย
ก็
ใส
คะ
เพราะเขามารุมร้านแม่คำใสเพราะอะไรยังไงเหรอ
โอ้เขาก็มี เอฟ ซี ใจดีนะคะ คุณวารีซื้อให้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ
ค่ะขอบพระคุณคุณวารี
คนละ
ขอบพระคุณพี่
ค่
ตัวคนละ
วารีค่
ะค่ะ
ตัวค่ะ
ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้แล้วนะคะ
จะได้ไปเอาบุญนะคะ
น้องมนต์ได้แล้วนะคะ สวย
น้องแอน
นี่
ไหมนะคะ
ได้แล้วนะคะ น้องแอนได้แล้ว
อุ้ยสวยเลยนะคะ น้องแอนก็สวยนะคะเนี่ย
เราจะใส่ไปทำบุญ
ใส่เสื้อยืดกับองค์ปู่ ใส่เสื้อองค์ปู่ปาริ
ใช่
ใช่ค่ะสีขาว
จิตเออ แขนสั้นก็ได้ แขนยาวก็ได้
โอ้มีแต่คนสวยๆ
สี
กราบขอบพระคุณค่
เนาะแม่แม่
ขอบพระคุณพี่
ะขอให้ขอให้พี่วารีมีสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวย
คุณวารี
ค่ะ
ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้เบียดเบียนอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ท่านมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะสาธุ
สาธุเช่นกันค่ะ
สาธุด้วยพระ
สวยค่ะสวยมากเลย
อ่ะถูมาไหม
นะ อ่าป้าดาเอาถุงมาให้หน่อยนะ อยู่นั้นละถุงใส่นะเออ ไม่ใช่
คนคนอื่นลอง้ใส่ต้องต้อง
โอ ย
อยู่เลยซัน
ต้องเปลี่ยนจริงออกหนูไม่ต้องเปลี่ยนอย่างนี้
มันไม่เห็น
พี่ว่าพี่ใส่ไม่คือ
หาอะไรไม่คือขาสั้นก็มีเด้อนี่แพนเค้กนะ
บอกว่าไม่คือ
แพนเค้กจะจะซื้อไปตรงคำว่าแพนเค้กนี่แหละ
เออนั่นแหละนี่ขาสั้นก็มีขายาวก็มีเสื้อคลุมก็มี
ใส่สบาย ใส่สบายใส่สบาย
แม่
ตัวนี้มาตรฐานนะพัฒนานะมีถุงด้วย
นี่
มีถุงสวยด้วยนะ
อันนี้น่ะ เพื่อนซื้อฝากมาให้นะคะ คุณจันยาอิทธิชโย
อ๋อปก ปกปกติถ้าเกิดนั่นเองไม่มีให้
ถุงก็สวย
<laughs>
สวยสวยพี่ลองใส่สวย
สวยนะไม่สวย
เออ อย่าหาเรื่องว่าไม่สวยเด้อนั่น
สวยสวย
สวยมากเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
สวย
ก็เดี๋ยวก็จะได้เอานะ
เดินไปเป็นทีมทีเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
อือหือ ทีมยูทูบเบอร์
อืมนัดกันใส่เลย
มีผ้าคามแบบพิมพ์ลายผ้าฝ้ายเทนะ
นัดกันใส่
ใส่
คะ
วันวันทอดนะ
เท้าส้นสูงแล้วก็เดิน
เอจื้อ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  <laughs> ดูดีเลยนะนะ
เดี๋ยวไปใส่เท้าส้นสูงเดินเออ
จื้อ
มันไม่ได้ตกไว้ที่เรามันก็ล้มไปตรงรองเท้าส้นสูงนี่แหละ
สวยสวย
ซื้อไว้จนมันจะเสีย
สวย
สวยจริงๆนะนี่
สีส้มสี
ของน้องมนถ้าเอาข้างในออก รับรองว่าพลิ้วเลยนะคะ
โอ้พริ้วเลย
อันนี้มันอยู่ข้างในนี่ โอ้ยอลุ่มปุ่มป่ำไปหมด
แม่ดากำลังเลือกนะ
ก็ยังสวยอยู่
สวย
ข้างหลังนี่สวยได้นี่ เอาเสื้อเข้าในสิ อืม สุดยอดเลยนะคะ
ดูดีดูดีดูมี
<laughs>
ดูมีแบบคุณนาย
โอ้ ของแม่จับอยู่
เต็มเต็มเลย
ของแม่จับ
โอ้โหใส่แบบ
โอ้ยคิดว่ามีใครจับ
เออจับอยู่จับอยู่ค่ะเจ้าของเขาอยากเห็นก็ต้องจับนะคะ
นี่ของไม่ดาได้แล้วนะคะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูดูดีตรงเนี้ย
เออตัวใหญ่มากอันนั้นน่ะแต่ใส่ลงเหลง
ไม่ดาจะเอาตัวนี้นะ
มันดูเรียบเรียบตรงเนี้ย
ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นกางเกงอื่น
ดูเรียบสวยๆเอาแบบไปใส่ทำบุญได
อย่างนี้อย่าเอาไปดู ดูที่มันไป้ไหนมาไหนที่มันดูดีหน่อย
เออ ที่ไม่ต้องห่วงผ้าถุง
เออ ใช่
ให้มันเป็นแบบนี้
ใช่
ที่ใส่อยู่บ้านยังเอาใส่ที่มันดูดูดีที่ไปไหนมาไหน
หนูเอาอะไรเจ้าตัวนี้แม่
เอาแบบที่ไปทำบุญได้
ที่มันนั่นหน่อย ที่มันสวยๆนั่นน่ะ
ทำบุญสวยๆ
แล้ว
ไอ้นี่
อ่ะ
แต่เด้อ
มันเหมือนธรรมดาอยู่บ้าน
แม่ หนูเอาตัวนี้
เออ
เออเอาก็
ใส่เจียวมาให้เกงใส่นอนหลายแท้
มันมีอยู่ในนั้นน่ะช้างน่ะไปเอาเลย
เออ มันมันบ่มีกางเกงใส่โน่นน่ะ
แม่ตัวนี้ที่หนูเอาใส่กับแม่
เออ ของหนูหลายแท้
เออนี่แหละนี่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 อยู่ในนั้น
ป้าที่บ้านจะเลือกตัวไหนเนอะ
นี่เราเลือกตัวนี้แต่วันแรกแล้วแต่เราเอาเลย
เอาเลือกไว้แล้วเหรอโอ้ลองใส่ให้ดูหน่อยสิลองดูก่อน
โอ้หอนแล้ว
นี่เด้นี่
เออ เอาใส่ใส่เร็วๆเพื่อนอยากเห็น
เนี่ย
อ๋อ
เออ
เออ
เพื่อนอยาก
ใส่ให้ดู
มันมี
เห็น
หน่อยดิ
จำลอง
ไม่ไม่ไม่ใส่ดูแล้ววันนั้น
ใส่ก็สวย
เออเรายังไม่เห็นน่ะ
สีอะไร
ฮะ
แล้วสีเดียวกันบอก ว่าเอาบอก
เออธรรมดาบ่
ช้าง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 เคยเอาเลือกแต่วันแรกแล้วหนู
เออธรรมดาก็ได้เด้อ
ปกติไม่เคยใส่อะไรที่มันสีสีพอแก่ตัวก็ใส่สีสีให้มันกระชาก
อันนี้เป็นทีมเลยนะ
เป็นทีมเป็นทีมเพราะไปทอดผ้าป่าแล้วต้องใส่เป็นทีมสวยๆ
สดใสหน่อย อืม
เอาถุงเลยค่ะ
ไปไปหลงอยู่ซอยไหนเขาจะ
โอ้ยสงสารเด้อ
เวลาอะไรของเวลา
ได้รู้ได้ตามมันหากันถูก
เออจะได้ตามหาถูก
ไม่รู้แล้วว่าเขาจะเอาอะไรมันก็สวยได้
แต่ยาก
ที่สามสิบ
อุ้ยสวยเด้อ
มันไม่ได้เรียบร้อยเลยเลยเนี่ยพี่
มันเรียบร้อยออกแต่เจ้าบอกว่าไม่เรียบร้อยเอง
มันแย่มันโชว์ไงไม่ได้เราดม ดูมันสวย
ทั้งหมดอันนี้กับอันนี้เอาไหน ไหนพี่ลองดูดิ
เอาสีนี้ดีกว่าแม่ดาสดชื่นดี
เออสวยแล้ว
จ้ะ
พี่ลองดูอาจจะไม่สวยแต่พี่มองมา
นั่นแหละเวลาไปทำบุญเราจะได้ใส่สวยๆหน่อย
เออสวยเด้อ
เออมันเอามันสมกับพี่ไง
ไปเอากางเกงใส่นอนเอาเมื่อไหร่ก็ได้
สีมันแบบดูพอดีพอดี
ไวอ่ะ เพราะว่ามัน
ไหน
จะได้ขีดไง
ตัวใหญ่ไป
ไหนตัวไหนแม่ดา
ไม่ใหญ่ มันไม่ใหญ
เดี๋ยวจะช่วยเลือก่ตัวไหน
นี่แม่ดาว่าตัวนี้กับตัวนี้จะเอาไหน
อืมเลือกให้เขาหน่อย
เอาเอาสีนี้สีนั่นจะไปเอา
ดี
ถ้าไม่ดาว่ามันถ้าไม่ดาว่าเอว
เอาสีนี้ให้มัน
ถ้าเอวมันใหญ่ก็เอาอันนี้เข้าอีก
ให้มันมีสีสัน
ให้เพื่อนเย็บเอว
ไหน
ตัวมันนั่นแหละใหญ่นะตัวมันแหละใหญ่
เข้าอีก ไม่ใหญ่ แม่ดาคงคงใหญ่ตัวสูงอยู่แล้วแม่ดาสูงกว่าหนูอีก
ลองใส่ก่อน เออหรือไม่ก็เอา อันนี้แต่ว่าลาย
คนผอมนี่ก็ใส่ยิ่ง
อ๋อแต่ว่า
ใช
สวย
แต่ว่าแม่ดาใส่ลายใหญ่ๆได้เพราะแม่ดาดูผอมไง
่ ยิแม่ดา
อ่า
ก็จะเอาอะ
แม่ดาใส่สวยเพราะแม่ดาเป็นคนหุ่นดี
มันผอม
ผอมสูงเพรียว
ขนาดพี่ละวันอ่าอวบอยู่นะแต่ใส่ก็ยังสวยเนาะ
หาพูดอวบเลยเหรอแม่
อวบค่ะ
เอาแม่เดี๋ยวผ้าถุงลูกล่ะ
แม่กล้าบอกว่าอวบเต็มปากเต็มคำเลยเหรอแม่
อวบนะคะอวบนะคะ
ผ้าถุงลูกล่ะคะแม่
อวบอันนะ
โอ้โหไม่เคยหลอกลูกค้าเลยเหรอแม่
ฮะ
ผ้าถุงดำของลูกเลยแม่
ตุ้ยนุ้ยน่ารักถุงดำเหรอ
โอ้โห
ผ้าถุงสีดำอ่ะ
ยิ่งยิ่งนานไปตุ้ยนุ้ยมาอีกแล้วบอกตุ้ยนุ้ยนะ
อ่ะ
ถอดคืนจะดีไหม
ลูกต้องจ่ายแม่เพิ่มสองร้อยห้าสิบ
ฮะ
ลูกต้องจ่ายแม่เพิ่มใช่ไหม
อันไหน
ผ้าถุงเนี่ย อันอัน
อันอันตัวนี้ไม่ได้จ่ายเลยตัวนี้เดือน
ไม่ ไม่ไอตัวนี้ไม่ต้องจ่ายเอาหนูจะจ่ายตัวนี้
อ๋อ
ไอ้มนมาซื้อเพิ่ม
ทุนลูกไม่เยอะ
เออสองร้อยห้าสิบ
อันนี้แม่ก็ไม่เอาเพิ่ม
อะไรนะซื้ออะไรไปนะดูสิ
โอ
สองร้อย
เอามาให้ดูสิซื้ออะไรไป
้ มันมีตัวเดียวภูไทย
ผ้าถุงผ้าถุงดำไทยดำ
ไหนอะ
หนูจะไปใส่
ไทยเอ่อ
ลำทำคลิปเล่นคนเดียวที่สวน
โอ้เจ้าเนาะช่างสร้างสรรค์จริงเนาะ
มีตัวเดียว โอ้ยของเขาน่ะมีทุกชุด
เล่นโน่นเล่นนี่
มันอันนั้นไม่ได้แต่ที่นี่มัน
หนูจะไปลำสีโคตบูรณ์คนเดียวที่สวน
ไหน
อืม
นี่ไงอยู่นี่กับอยู่นี่เหรอ
สาวภูไทยภูเหล็กไฟประจำตระกูลป้า
เอาสี สีออกแดงๆก็ได้สีมันจะได้เออจะได้ขับหน่อยจะได้ดึงนั่นหน่อย
ได้เราบอก ไปเลือกเอาแม่ เลือกเอาบนควรแล้วอันงามๆถามว่าคอยใช้ได้บ่
เออสีนั่น ของแม่คำสายเต็มเต็ม
เว้ยสมัยสิบ่ได้
เต็มเต็มแล้วใส่
ของไอ้ปุ๊ก็
มาปุ๊
เลยใส่
เต็มเต็ม
ปุ๊
เลย
นี่
ปุ๊แม่น้องมิว
เขาดูก็จะว่าโอ้โหทำไมซื้อ
นะได้แล้วไม่ได้เอาแล้ว
สวยสวยไม่ได้โอ้ยจะ
ได้แล้วบอก ว้ายคอยทายอยู่นี่
กล้องไผ
เห็นเต็มเต็มของแม่ไม่เป็นไรแต่แรกแล้ว
อืมไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ร้านแม่คำสายแตกอีกแล้ว
แพงอีกแล้วนี่ยูทูบ
แตกนะ
แม่มาแม่มาตัดภาพแม่ดาเลยเด้อ
เบอร์
ปุ๊เลือกยัง
อ๋อ
ยัง
ภาพที่ค่อย
โอ
มาปุ๊มันเลือกมา
โป๊นี่บ่
้ยตัดไม่เป็นเด้อออกหมดเด้อเอา
แม่แม่เก็บเองเด้อ
บ่เป็นหยังดอกเห็นมาหลาย
เห็นลายไหม
ใส่ถุงเลย
บ่ได้เห็นหลายปานไหนดอก
สรุป
ค่อยไม่ได้ตัดออกเด้อ
สรุปฮะ
ค่อยตัดไม่เป็นว่าแม่ดาบอกให้ตัดมาค่อยตัดไม่เป็นเด้อ
สรุปแล้วเอ็ดเรามาตัวนี้นะคะ เขาชื่ออะไรนะ
ใส่แม่แบบไหน
อ่าวาลี
คุณคุณวารีเหรอ
คุณวารี
ไหนคุณอันนี้ท้ายบ้านเอาไปแล้วนี่
ขอบคุณขอบคุณคุณวารีนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่
ท้ายบ้านแอน
ให้ยูทูบเบอร์
แอนก็ไปแล
มาเลือกกาง้เกง
ว
น้องมน
คนละตัวที่ร้านแม่คำใสนะคะ
น้องมูลอยู่ใส่เนาะน้องมูล
ขอให้คุณวารีมีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ
อ่าน้องมูลก็เอาไปแล้ว
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะคะ
ต่อไปน้องปุ๊
สิ่งที่รักไม่ได้ของคนทั่วไปนะคะขอบคุณนะคะ
ไหนน้องปุ๊ ไปเอาก่อนไปกลัว
เอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกตรงไหนนี่นี่บ่แถวนี่
นี่แม่ดาได้แล้วนะคะ
แม่ดา
บ่
ขอบคุณนะคะ
อยู่ทางไหน
ไหนอะ
คุณวาลี
บ่แม่
ได้แล้ว
แม่
อ่า
เด้อกางเกง
แถวนี่บ่แม่
ไหน
เลือกได้หมดแหละ
เออเลือกได้หมดอันนั้นอ่ะ ก็อยู่ในหุ่นนี้ก็เลือกได้หมด
ถามว่าคอยใส่ได้บ่
ไหน
เออ
ใส่ยังใส่ใส่บ่ได้อ่ะ
ที่ไหนแม่ดา นี่
อืมป้าดา
ป้าดานี่
ที่ข้าสั่นจะแถวแค่นี้ค่ะ
อืม
กางเกงอ่ะเนี่ย
แม่น
อ่า
เออก็สวยมันเหมือนกระโปรงได้เนาะปุ๊เนาะ
รอมรอมนี่นี้เนาะ
เหมือนกระโปรงนะปุ๊เนาะเป็นกระโปรงก็ได้ค่ะ
รอม
เออพี่ละวันพี่ละวัน
นะ
อันนี้กับอันนี้อันไหนสวยกว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เจ้าขยับมาแทนเนี่ย
อืมอันอันนี้กับอันนี้อันไหนสวย
ขยับมา
เอออยากได้แบบนั้นก็ได้
ไหนไหน
อืม
หันมาให้ดูหน่อย
อืมอันนี้กับอันนี้อันไหนสวย
เอออันนู้นก็ได้มีสีดำตัดไปได้ดูเข้มหน่อย
เอออันอันนี้นะมันลายใหญ่สบายกว่า
เพราะว่าไม่ได้ผอมไม่ได้ใส่ลายใหญ่ได้เอาอันนี้เอาอันใหม่เอาในหุ่นนะไม่ได้
อืมอย่าเอาลายเล็ก
ใช่ใช่มันดู
แน่
มาดูไม่ขึ้นแล้วเหรอปู
มันดูมันดูมีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง
นี่ยัง ดึงบ่ขึ้นบ่ลูก จังซี่ลูกนี่ กูจักอยู่
เออบ่ได้น้ำมู
แล้วปุ๊ไม่ได้เลยเหรอเจ้าอ่ะ
ปุ๊นี่
อ้าวบังของปุ๊
แบบนี้นะนี่ รับรองว่าถ้าไม่หลวมติดแน่เลย
โอ้
นี่แบบนี้นะเออลองใส่แล้วหาเลือก เออลองใส่ดูมันมีหลายสีนี่ นี่ อ่ะลองตัวนี้ก็ได้ไม่ต้องลองตัวนั้นเพราะว่าเจ้าจะไม่ชอบอยู่แล้ว
เออ
ของหวานเด้อค่ะ
อ้าวหูใจอันนี้มันงามคุณหญิงคุณนาย ลองเบิ่ง นี่ค่ะนั่นก็ตัวนี้ งามใส่บุงหนู
อันนี้ก็ใหญ่
ได้ปึ๊ด
ใหญ่เนาะตัวนี้มันใหญ่โพดผู้ไอ้นี่นะ
อ้าแม่อย่าบังกล้องคอย
ตัวนี้มันใหญ่โพด มันก็ดึงขึ้นอยู่ มันดึงขึ้นอยู่
มัน กับฟืดกับอันนั้นแหละอันเดงามแท้
ไม่เอาล่ะตัวนี้ มันอันนั้นโพดมันใหญ่โพดมันหา
เจ้ามักตัวไหนให้เจ้าเอาเจ้าใส่
เออ
เอาค่อยบอกเจ้า
บ้านี่เอาเอาถอดออกแล้วมันใหญ่น่ะนะ
มันใหญ่แล้วมันยืด
นี่
อืม
ก็ใส่พอดีอยู่
ถอด ถอดออกแล้วมันใหญ่
แบบนี้คือสิอดนะเนาะ แบบนี้บ่ได้หรอกเนาะ
แล้วแต่แล้วใส่เบิง
มันเป็นหยัง
มันได้บ่ได้หรอก
อืมมันบ่ได้ เสพเจ้าใหญ่
นี่เอาตัวนี้พูดตัวนี้
บ่
ตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้น่ะ
คอยบ่มักแดงแดง
ใหญ่โพด
ผู้ใดมันใส่มันก็งามได้เออแบบนั้นก็งาม
ไปเลย
ซองมึงก่อนลูกนี่ซองมึงก่อนอีแม่ว่าตัวนั้นละงามน่ะ
เอองามแบบพูด
เออถ้าเอาข้างในออกตัวนี้งาม
เออผู้ใส่แล้วใส่แล้วมันดูดีเนาะคุณ
ไล่บ่ ไล่คุณหญิงคุณนาย
แบบว่ามันสั่นนะเนาะมันสั่นเนาะมันมันบ่ยาวนะ
สี่ส่วนโอ้ยผู้ใดเสียวหลากไปก็ดอก
เออนั่นแหละมันพอดีเลย เมื่อมาหามันบานปานใดหามันแบบบานออกบานออก
อันสั่นอันคุ้มเขานั่นเจ้าเป็นอย่างคือบ่เอาไปวัดก็ได้ป้อ
ใจ
บ่เห็นเห็นเนาะ
พอจะได้อันยาว
เออเอาเอาเนี้ย
ไม่ได้อันสั้น
ขยาวขยาวได้ละสองตัว เราจะเอาลายไหน
เออ เออนั่นปูมันใส่ได้พอดีเต็มนะปูนะ
นะมันใส่
ปูมันใส่ได้พอดีเต็ม
ติ๊กตอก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 
เลือกไม่มีใครเลือกไม่ได้
นี่แหละเกิดมาเป็นผู้ตัวใหญ่ ตัดสินใจไม่ยาก ผ้าขม่าไล่ผ้าขม่า
ไม่ให้ทุกคน
พวกนี้ก็ได้เบิด
เด้อ
โอเค
ผู้ชายได้ไหมผู้ชายได้ไหม
อ่าก็ท้ายบ้านจดแล้วก็สรุปแล้วท้ายบ้านไม่จดให้
ไม่ผู้ชายได้ไหม
อ่าผู้ชายก็ได้แต่ชีสกับอ่าเสือพาไป
เสือ
แม่ต้องบอกว่าเขาให้ทุกคน
ให้ทุกคนอยู่เขาบอกว่าแค่นี้ล่ะขนาดเด็กน้อยก็ยังท้ายบ้านว่าเขาไม่เอา
ไหนไหน
เอาละเด้อนี่
ไหนดูซิดูซิ
มาตัวนี้นะคะ
ไม่มีเสือเลยนะ
มีใครมีชื่อบ้าง อ๋อเสือก็ไม่ได้อ๋อ
อีแม่อย่าบังกองคอย
<laughs> อ่านดูสิ
อ้าวเสือก็ไม่ได้อ้าว
<laughs>
เสือก็ไม่ได้
แม่ทุงคอยดิ
ก็ท้ายบ้านเป็นคนจดเนาะค่อยก็บอกว่าโอ้
เอาติ๊กติ๊กปุ๊ปุ๊
โอ้
ได้แล้วนะคะหนึ่งตัวขอบคุณคุณ
นี่นี่ขอบตรงนี้
ของคอยด้วย ขอบคุณอะไรวารีบอก
ว่าคุณวาลีค่ะ คุณวาลีใจดีค่ะแจกยูทูบเบอร์
ขอขอบคุณคุณวารีนะคะ ที่ให้กางเกงร้านแม่คำใสนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุขอบคุณค่ะ
คู่นี้บอก ย่าชีไปแล้ว มีป้าไทยบ้าน มีแอนมีปุ๊
เออเราเลยไม่รู้จะกินอะไรนะแต่ก่อน
มีย่าชิ
แบบ
มีแม่ดา
เวลาจะแจกเออแจกลาบแจก
มีเปรี้ยวลอม
หมี่แจกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อ่า แนน
แต่ด้าไม่ได้กินกับเขา
อ่าน้องน้ำมนต์
สมัยที่ก่อนอ่ะ เออ เออเออ
อ่ะต้นอ้อนี้ใครไทยบ้าน
พอตกหงอยเลยได้คืนออกมา
ฮะ ต้นอ้อนี้ใคร ชิดปากแปรบอก
อ่า
เออ ชิดปากแปรน่ะได้ได้นี่ เพราะว่าต้นอ้อนี่
แต่นี่รู้แล้วที่มาที่ไปที่เขาเปิดช่องของแม่ดา
ที่มาที่ไป ของการเปิดช่อง YouTube อ่าเพราะอยากมีสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์รับของแจก
เพราะว่ามันหลายรอบเลยจริงๆก็เป็นแม่ค้าก็จะไปแจก
คือตอนนั้นยังเป็นแม่ค้าอยู่
นั่นแหละถ้ายูทูบก็ได้จะไปแจกเขาไม่ได้
ตอนนั้นมีแม่ค้าไหนบ้างนะ
เสือ เสือเสือ
อ่า
นี่เจ้าก็มี มาแม่ นี่ของเจ้าก็มี
สายหนึ่ง ดาด้า
นี่มันมีชื่ออยู่นี่ อ่านเห็นแล้วนี่ <laughs> มาเลยมาเลย
เอ่ อ ชื่ออะไรนะ เออเออปาวันเออ อ่าอ่ามีกี่คนที่ที่ได้มาจากเขา
เนี่ย
อ๋อ ลูกชายให้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง เออเอาบอกลูกก่อน
เปรี้ยวก็ยังไม่ได้มาเอา เปรี้ยวก็
เออ เดี๋ยวมีขนมเดี๋ยวมี ก๋วยเตี๋ยวมีข้าว ลูกก็เลย
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ